อยู่บ้าน <laughs> วันนี้มีใครมาหาบ้างที่พัทยา แม่งเช็ดโคตรสะอาดอะ แผ่นเช็ดเนี่ย สูตรผมนะ นี่ผมใช้อันนี้ บีเฟสต้าใช่ไหม แล้วผมก็จริงๆใช้เนี่ยมันสะอาดละ ผมอะใส่อันนี้เข้าไปเพิ่ม มัน feel มันดีกว่าสำลีอะที่พูดจริง ดีกว่าเยอะ มันเช็ดป้าบป้าบคือสำลีมันยังแบบ อันนี้มันนุ่มอ่อนโยน สะอาดสุดๆ เป็นไงกันบ้างคนดูตั้ง 3,000 โอ้ย พูดเยอะไม่ค่อยได้อะไอ ก็ใครอยากเช็ดหน้าสะอาดก็ไปหาใช้กันได้นะ สดไหมโคตรสดอะ สะอาดมากไม่รู้จะสะอาดไงนะ เช็ดทุกอนู เกลี้ยง เฮ้ยคนดู 4,000 เลยเหรอ สดพอไหมจ๊ะ หน้าโคตรสดอะ ฟิลเตอร์ไม่ต้อง โอ้คนดู 4,000 เหลือทำอะไรกันเนี่ยดูอะไรเยอะแยะ เป็นไงบ้างอะวันนี้ชีวิตช่วงนี้กันเป็นไงบ้างหนักไหม happy บ๊อ <laughs> หนูเพิ่งได้เจอพี่ครั้งแรก สะอาดแล้วล่ะ บางนะขอหยิบโฟมล้างหน้าล้างหน้าก่อน นี่ใช้อันนี้โฟมล้างหน้า จบ ล้างไปก่อนทีนึงแล้วกัน ปกติผมล้างหน้า2รอบ มันสะอาด มันเลิศ ไม่มีอะไรทำมา ลองหน้าให้แฟนๆดูเลยแล้วกัน เป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ วันนี้นอนเต็มอิ่มหลับสบาย fulfill ไหมจ๊ะ ใครให้ได้มาเจอกัน คนมาดูเราล้างหน้า 5,000 เลยเหรอ เลิศเกิน คนดู 5,700 อะไรครับเนี่ย มึงนะ ต้องใช้ทิชชู่เช็ดหน้า นี่เป็น ทิชชู่เช็ดหน้า ใช้อันนี้ดีสุดแล้ว อุ้ยใครมา แป๊บ
ให้ผมช่วยย้ายของไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมขอ1 นาที
ได้ครับ
เดี๋ยวมาไลฟ์ต่อนะจ๊ะขอ5 นาที อมกริ๊ด <laughs> 5 นาทีเดี๋ยวมา